อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand
ตอนนี้เนี่ยมีสำนักที่สำรวจความเห็นอย่างน้อย3สำนักใหญ่ๆอย่างเช่นกัลลัปโพลหรือว่าพิวนะคะ เขาสำรวจความเห็นชาวอเมริกันจริงๆว่ามีความคิดเห็นต่อประเทศชาติของคุณยังไง นะคะ ไม่น่าเชื่อคืออย่างกัลลัปเนี่ยสำรวจความเห็นแบบนี้มา50ปี ตั้งแต่ทศวรรษ1970นะทำเรื่อยมาอย่างนี้ออกมานะคะ พบว่าทุกสถาบันเลย3สถาบันหลักทางการเมือง รัฐสภา ประธานาธิบดีบริหารคือประธานาธิบดีกระบวนการยุติธรรม FBI สื่อ สถาบันการศึกษา บริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลก
อืม
ของยักษ์ใหญ่ของสหรัฐ นักวิทยาศาสตร์ พวกหมอสถาบันทางการแพทย์ ทุกสถาบันใหญ่ๆที่เกี่ยวข้องกับชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนนั้นความเชื่อถือลดวูบลงมาก
อืม
เหลืออยู่แค่ 10-20% เท่านั้น
ว้าว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งสื่อตอนนี้เหลืออยู่อย่างมากเนี่ย 20% ก็แทบเรียกว่าหวุดหวิดหวุดหวิดอยู่อย่างนี้ออกมา คนสำรวจเองก็ตกใจมากเพราะว่าสื่อเนี่ยเคยได้รับความเชื่อถือมากตั้งแต่คดีวอเตอร์เกต นะคะตอนนั้นโอ้ความเชื่อถือ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้วูบเนี่ยสื่อที่เขาแยกเป็นสื่อทีวีสื่อหนังสือพิมพ์แล้วก็โซเชียลมีเดียด้วย สื่อทีวี ลดวูบอย่างไม่น่าเชื่อเลยว่าคนสิ้นศรัทธามาก หนังสือพิมพ์ตามมาโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นตัวการ สร้างปัญหาในโลกด้วยการปล่อยข่าวเท็จข่าวลวงข่าวแหกตาข่าวอะไรพวกนี้ทั้งหมดออกมา เราก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมผลการสำรวจถึงชาวอเมริกันเนี่ย ถึงสิ้นศรัทธาในทุกสถาบันเลย นะคะโดยเฉพาะเวลาพูดถึงนักการเมืองเขาระบุชื่อเลยว่าสิ้นศรัทธาเพราะว่าทรัมป์
อืม
เป็นตัวการทำให้เขาสิ้นศรัทธาในทุกๆอย่างในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นออกมา เราก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าเอ๊ะคุณสิ้นศรัทธาเรื่องเพราะอะไรนะคะ เขาก็ให้มาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่ยังเชื่อมั่นว่าอเมริกายังยิ่งใหญ่อยู่เหมือนเดิมเนี่ย ล้วนแต่เป็นคนนักการเมืองรุ่นใหม่ของพรรครีพับลิกัน ที่ยังเชื่อในทรัมป์อยู่ กับคนรุ่นใหม่ที่ยังมองอย่างอหังการว่าอเมริกายังยิ่งใหญ่ แต่ว่า จำนวนที่ลดลงเนี่ยนะคะคือยังมองว่าอเมริกายิ่งใหญ่เหมือนกับประเทศอื่นพอๆกับประเทศอื่นคือไม่ได้ใหญ่คนเดียวแต่แบ่งกันเฉลี่ยใหญ่แบบใหญ่กับฝรั่งเศสเทียบกับเยอรมันอะไรพวกอย่างไรออกมาได้ แต่ก็มีหลายสิบเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นมาว่าอเมริกากำลังจะ ดับดิ้น นะคะหมายถึงว่าสิ้นศรัทธาทุกอย่างออกมา นี่เป็นปรากฏการณ์ที่แม้กระทั่งคนสำรวจความคิดเห็นเองเนี่ยเขายังตกใจว่าเกิดขึ้นอย่างนี้ได้ยังไง ทั้งในระบบเศรษฐกิจ บริษัทไบโอเทคโนโลยีนี่ก็บอกว่าไม่ศรัทธานะคะ สถาบันการศึกษา เขามองพวกนี้ว่าเป็นตัวการปล่อยข่าวลวงหมดเลยสถาบันการศึกษาก็คุณนั่นแหละตำราเรียนที่ไม่เป็นธรรมตำราเรียนที่หลอกลวงแล้วก็หมายถึงว่าแต่ใจเอาแต่อะไรคือเรื่องของตำราเรียนในสหรัฐเราต้องเข้าใจว่าช่วง
อืม
2-3 ปีนี้ถกเถียงกันมากว่า หลายโรงเรียนหลายแห่งสมาคมผู้ปกครองของโรงเรียนหลายแห่งเนี่ย ไม่ยอมให้เอาหนังสือที่แต่งโดยพวกหลากหลายทางเพศ เข้ามาอยู่ในห้องสมุดหรืออยู่ในชั้นเรียนเพื่ออ้างเรื่องของความเสมอภาค แล้วก็คำว่าก่อนหน้าเราใช้คำว่าตุ๊ดใช่ไหมคะใช้คำว่าเกย์ แล้วพวกที่ปีเรียกว่า พยายามที่จะเรียกร้องความเสมอภาคทางเพศเนี่ยเขาก็พยายามจะใส่หัวพวกเราว่าห้ามเรียกเกย์ห้ามเรียกตุ๊ดไม่ได้เป็นการดูถูกเขา ก็จะมีกระแสตอบโต้ขึ้นมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในหมู่นักการเมือง อนุรักษ์หรือไม่ก็พวกรุ่นใหม่ที่หัวเก่า เขาบอกฉันจะเรียกเกย์ของฉันอะฉันจะเป็นยังไง คือกระแสที่ anti woke ที่คุณพูดถึงเนี่ยกำลังแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็แทรกซึมอยู่ในทุกสถาบันนะคะ
อืม
แต่ที่มองคือ แม้กระทั่งสถาบันการแพทย์สถาบันการศึกษา
อืม
บริษัทยักษ์ใหญ่
อืม
ตำรวจ FBI สถาบันการเมืองเขา มีแต่ลดลงลดลงแต่คุณเชื่อไหมมีสองสถาบันที่คะแนนนิยมสูงขึ้น สวนทางมากหนึ่งคือทหาร
โอ้
สองคือบริษัทขนาดเล็กๆที่อยู่ในกับชาวบ้านที่ไม่ได้เข้าไปทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องความเป็นตายของมนุษย์เยอะแยะอะไรพวกนี้ออกมา สองสถาบันนี้ยังพอจะได้รับความเชื่อถืออยู่ซึ่งเป็นผลการสำรวจที่เรายังมองเอ๊ะในวงการสื่อออกมาสื่อทีวีที่คนเนี้ยบอกไม่อยากดูแล้วหนังสือพิมพ์ยังพออ่านนะคะโซเชียลมีเดียที่ทุกวันนี้คุณจะเห็นเลยว่าเขาปฏิเสธการ
อืม อืม
เชื่อข่าวโซเชียลมีเดียยกเว้นในประเทศกำลังพัฒนาที่ เขาถือโซเชียลมีเดียคือจะมีความเชื่อว่าสิ่งที่ปรากฏในโซเชียลมีเดียคือข่าวจริงอินเดียเนี่ยจะเป็นประเทศที่เชื่อถือในโซเชียลมีเดียที่ผ่านทางมือถือ เพราะเขาคิดว่านี่คือสิ่งที่บอกความจริงทุกอย่างนะคะ
อืม อืม
งั้นนี่คือความแตกต่างทางด้านความคิดนะคะว่าคนเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกลวง
ครับ ครับ
ถูกขโมยความรู้ขโมยความคิดหรือป้อนความรู้ความคิดผิดๆให้ตลอดเวลา
อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nomad Media Thailand